บทที่สิบ พื้นฐานการป้องกันตัว อี พี เจ็ด เทคนิคการโจมตีโต้ตอบจากการโดนกอดจากด้านหลัง ก่อนที่เราจะมาเข้าท่าสาธิตนะคะ เรานะคะก็จะมา warm up อบอุ่นร่างกายกันก่อนค่ะ up ท่าแรกนะคะก็จะเป็นท่ายืดคอนะคะ ก็คือใช้มือข้างหนึ่งนะคะ จับไปที่ศีรษะอีกด้านหนึ่งนะคะ ตามองไปด้านหน้านะคะ เอียงหัวนะคะ ไปด้านข้างนะคะ พยายามให้หูแตะไหล่ให้ได้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีค่ะ แล้วถ้าครบ ยี่สิบ วินาทีเสร็จนะคะ เราก็สลับด้านทำนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นการยืดต้นแขนนะคะ ก็คืองอศอกนะคะ หรือว่างอแขนนะคะ ข้ามหัวข้างใดข้างหนึ่งนะคะ มือข้างหนึ่งนะคะ จับข้อศอกข้างที่ข้ามหัวไว้นะคะ แล้วก็ดึงข้อศอกลงจนรู้สึกตึงๆนะคะ จากนั้นครบ ยี่สิบ วินาทีนะคะ ก็สลับด้านทำค่ะ ต่อมานะคะ เรามายืดอกนะคะ ก็คือประสานนิ้วนะคะ ไปด้านหลังนะคะ ค่อยๆยกแขนขึ้นนะคะ ค้างไว้นะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะคะ ต่อมานะคะ ยืดหลังส่วนบนค่ะ ประสานนิ้วมือนะคะ ยื่นไปด้านหน้าระดับหัวไหล่นะคะ หันฝ่ามือออกด้านนอกนะคะ แล้วก็ยืดแขนตึงนะคะ ทำค้างไว้เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีค่ะ ต่อมานะคะ เรามายืดลำตัวกันค่ะ ก็คือยกมือนะคะ ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ยืนแยกขานะคะ แล้วก็ยกมือนะคะ ข้ามหัวไปนะคะ ด้านบน แล้วก็โน้มตัวไปด้านข้างนะคะ ทีละข้างแบบนี้นะคะ ยืดค้างไว้ครบ ยี่สิบ วินาที แล้วก็เปลี่ยนสลับด้านทำค่ะ ต่อมานะคะ ยืดต้นขานะคะ ก็คือหันหน้านะคะ ไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็มือข้างหนึ่งนะคะ คว้าเท้าไว้อีกข้างนะคะ ดึงขึ้นไปค่ะ ค้างไว้จนรู้สึกตึงๆที่หน้าขานะคะ ทำค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีนะคะ แล้วก็สลับด้านทำค่ะ ถัดมานะคะ ยืดน่องนะคะ หลังตรงนะคะ เหยียดขาที่ไปที่ด้านหลังนะคะ ค่อยๆดันสะโพกไปด้านหน้านะคะ จนรู้รู้สึกตึงที่น่องนะคะ ทำค้างไว้นะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะคะ พอครบ ยี่สิบ วินาทีแล้วนะคะ ก็สลับด้านทำค่ะ ต่อมานะคะ ยืดต้นขาด้านในค่ะ ก็คือนั่งขัดสมาธิแบบนี้นะคะ หลังตรงนะคะ เท้าประกบกันค่ะ กดเข่าลงไปติดพื้นนะคะ ทำแบบนี้ค้างไว้นะคะ ยี่สิบ วินาทีค่ะ ต่อมานะคะ ยืดเอ็นหลังเข่านะคะ ก็คือนั่งเหยียดเข่าให้ตรงนะคะ มือจับปลายเท้านะคะ กดเอวนะคะ ไปแตะกับต้นขานะคะ ถ้ากดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็พยายามค่ะ แล้วก็แขนขานะคะ เหยียดตรงนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีนะคะ พอครบ ยี่สิบ วินาทีนะคะ เราก็เปลี่ยนสลับด้านทำค่ะ ต่อมานะคะก็คือยืดหลังส่วนล่างนะคะ เอามือนะคะกอดขาไว้นะคะ แล้วก็ดึงเข่าเข้ามาติดอกนะคะ กดหลังส่วนล่างให้ลงไปติดกับพื้นนะคะ ทำค้างไว้นะคะ ยี่สิบ วินาทีค่ะ เรานะคะก็จะมาสาธิตนะคะ การโจมตีโต้ตอบจากการโดนกอดจากด้านหลังในวิธีที่ผิดก่อนนะคะ วิธีที่ผิดนะคะก็คือเวลาเขากอดจากด้านหลังแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ควรจะไปย่อแล้วก็ดันแบบนี้นะคะ เพราะว่าทำยังไงก็ไม่ออกนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาสาธิตวิธีที่ถูกต้องนะคะ ก็คือใช้มือสองข้างนะคะจับข้อมือจากนั้นก็ทิ้งน้ำหนักไปด้านหน้านะคะ ปลดมือเขานะคะ แล้วก็เอามือเรานะคะ อ้อมมาจับมือเรานะคะ แล้วก็หักเข้าไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ดูกันอีกรอบนึงนะคะ เขาก่อนนะคะ เรานะคะ จับที่ข้อมือเขานะคะ แล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวไปที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ปลดมือเขาออก เอามือด้านซ้ายของเราจับข้อมือตัวเอง แล้วก็บิดของเขา มาแบบนี้นะคะ ดูกันอีกรอบชัดๆอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ก็คือมือนะคะจับข้อมือเขานะคะ แล้วก็ทิ้งน้ำหนักนะคะไปที่ด้านหน้าแบบนี้นะคะปลดมือจับมือตัวเองแล้วก็ไปที่ด้านหลังแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวดูภาพช้าๆกันนะคะ ภาพช้านะคะก็คือมือเรานะคะจับที่ข้อมือเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ปลดนะคะโดยการทิ้งน้ำหนักตัวของเราไปที่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ปลดมือเขาออกนะคะ พร้อมกับใช้มือด้านซ้ายของเราอ้อมไปจับข้อมือของเรา แล้วก็หันหลังกลับพลิกมาหักแขนเขาแบบนี้ค่ะ หลังจากเราสาธิตท่ากันให้ดูแล้วนะคะ ต่อไปนี้นะคะ เราก็ลองมาทำพร้อมกันเลยค่ะ สิบครั้งค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะมาทำสลับกันนะคะ จากเมื่อกี้เราหมุนไปด้านซ้ายค่ะ รอบนี้เราก็จะหมุนไปด้านขวานะคะ โดยการแก้จากมือขวาของเขานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูก่อนนะคะ หลังจากสาธิตเสร็จแล้วนะคะ เราก็ลองมาทำพร้อมกันเลยค่ะ สิบ ครั้งค่ะ หลังจากจบการสาธิตทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการคูลดาวน์กันค่ะ เริ่มจากท่าแรกนะคะ แล้วก็จะมายืดคอกันเลยนะคะ ท่าที่สองนะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังส่วนบนนะคะ ทำค้างไว้นะคะ ยี่สิบ วินาทีค่ะ ถัดมานะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้าและหน้าอกนะคะ ทำค้างไว้นะคะ ยี่สิบ วินาทีค่ะ ต่อมานะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นแขนนะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังและหัวไหล่ด้านข้างนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีนะคะ พอครบ ยี่สิบ วินาทีนะคะ เราก็สลับด้านทำค่ะ ต่อมานะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีนะคะ พอครบ ยี่สิบ วินาทีแล้วนะคะ เราก็สลับด้านทำนะคะ ต่อมานะคะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะโพกด้านหน้านะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีนะคะ ครบ ยี่สิบ วินาทีแล้วนะคะ เราก็สลับด้านทำนะคะ ถัดมานะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องต้นขาด้านหลัง สะโพกและหลังนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีนะคะ ต่อมานะคะ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะโพกด้านในนะคะ ทำท่านี้นะคะ ค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีนะคะ ถัดมานะคะ เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องและต้นขาด้านหลังนะคะ ทำท่านี้นะคะ ค้างไว้ ยี่สิบ วินาทีค่ะ หลังจากครบ ยี่สิบ วินาทีนะคะ เราก็จะสลับด้านทำค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทที่สิบนะคะ พื้นฐานการป้องกันตัว อี พี เจ็ด แล้วนะคะ ก็คือเป็นเทคนิคการโจมตีโต้ตอบจากการโดนกอดจากด้านหลังนั่นเองค่ะ บทสรุปของบทนี้นะคะก็คือได้เรียนรู้ท่าเทคนิคนะคะ การโจมตีโต้ตอบจากการโดนกอดจากด้านหลังนั่นเองค่ะ สำหรับบทหน้านะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ กด subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ